สวัสดีครับ ในการทำสื่อการสอนนะครับ หรือว่าทำคลิปการสอน หรือว่าทำงานนำเสนอนั้นนะครับ เวลาที่เรามีการชี้เมาส์นะครับ แล้วก็นะครับอธิบายนะครับ ถ้าเรานะครับทำไฮไลท์ให้กับตัวชี้เมาส์ไว้ด้วยนะครับ มันก็จะทำให้งานของเรานั้นนะครับ มีความน่าสนใจนะครับ แล้วก็จะทำให้คนชมนี้เข้าใจง่ายยิ่งขึ้นนะครับ การทำไฮไลท์ตัวชี้เมาส์เนี่ยนะครับทำยังไงนะครับ ในคลิปนี้ก็จะมาแนะนำกันนะครับ โดยเราจะไปดาวน์โหลดโปรแกรมที่ชื่อว่า PenAttention ชื่อนี้เลยนะครับ มาติดตั้งกันนะครับอ่ะมาที่ Google ก่อนนะครับ จากนั้นพิมพ์คำว่า Pen นะครับ Attention นะครับ P E N นะครับ แล้วก็ A นะครับ Double T นะครับอ่ะมาแล้วนะครับ Pen อ่า PenAttention นะฮะ ผมจะดาวน์โหลดตัว Windows สิบ นะครับ เพราะเครื่องผมนี่ใช้ Windows สิบ นะครับ ก็คลิกเข้ามา เสร็จแล้วเราไปที่เว็บแรกเลยนะครับ PenAttention นะครับ Highlight your pen or mouse cursor นะครับ แล้วก็คลิกเข้าไป เสร็จแล้วก็จะพาเรามาที่หน้านี้นะครับ หน้าดาวน์โหลดตรงนี้เลยนะครับ จากนั้นก็จะมีนะครับคำแนะนำว่า Pen Attention สิบ for Windows แปดจุดหนึ่ง หรือ Windows สิบ นะครับ แล้วนะครับก็มีให้เลือกนะครับว่าจะติดตั้งแบบติดตัวติดตั้งเลย อี เอ็กซ์ อี หรือว่าจะตัว zip นะครับ ตัว zip ก็มาแตกไฟล์แล้วค่อยติดตั้งอีกอย่างเงี้ยนะครับ ในที่นี้ผมจะใช้ตัว อี เอ็กซ์ อี เลยนะครับ ก็คือคลิกไปที่ตัวนี้เลย วี สิบ ดอท อี เอ็กซ์ อี คลิกครับ จากนั้นเขาถามว่าจะเก็บไว้ที่ไหนนะครับ ผมเอาไว้ที่ Desktop ก่อนก็ได้นะครับ เสร็จแล้วก็กด Save เลยนะครับ ไฟล์เล็กๆเองนะครับเนี่ย พอดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็ติดตั้งต่อเลยนะครับ ก็คลิกนะเพื่อทำการติดตั้งครับ อ่าแล้วก็กด run นะครับ ตอบ yes นะครับ พอขึ้นหน้าต่างนี้เราก็กด next ครับ เพื่อจะเริ่มทำการติดตั้งนะครับ เขาบอกว่าจะเอาโปรแกรมนี้ไปไว้ที่โปรแกรมไฟล์ เอ็กซ์ แปดสิบหก นะครับ PenAttention นะนะครับ เราก็กด next ครับ แป๊บเดียวเรียบร้อยนะครับ แล้วมันก็ขึ้น finish นะครับ โอเคนะครับ ทีนี้มาดูวิธีการใช้งานนะครับ จะใช้งานยังไงนะครับ เวลาที่ติดตั้งหรือว่าเวลาใช้งานนะครับ เราก็มาทำการ run นะ start โปรแกรมก่อนนะครับ คลิกนะครับ แล้วก็มาที่ชื่อโปรแกรมก็คือ PenAttention สิบ นะครับ ผมก็จะคลิกนะครับ พอเราคลิกเสร็จสังเกตด้านล่างขวามือนะครับ สีชมพูนะครับ ลูกศรตรงนี้จะมาปรากฏอยู่ด้านล่างนี้นะครับ เราก็นะครับทำการคลิกขึ้นมานะครับ แล้วก็จะมีเมนูขึ้นมาแบบนี้นะครับ เราก็ไปที่ Setting ก่อนนะครับ Highlight Setting นะครับ ตัวบนสุดเลย คลิกครับ ก็จะปรากฏหน้าปรากฏหน้าต่างนี้ขึ้นมานะฮะ ทีนี้นะครับเขาก็จะให้เราเลือกนะครับ ก็โชว์ตัวอย่างนะครับ ว่าตอนนี้นะครับ ตั้งค่าไว้ขนาดนี้นะครับเนี่ยเวลาเอาไปชี้ที่ตัวหนังสือก็จะมีไซส์ขนาดนี้นะครับ ถ้าเราอยากดูตัวอย่างตัวนี้ให้ติ๊กตรงนี้เลยนะครับ Highlight Mouse นะครับ as well as pen นะครับ ติ๊กเครื่องหมายถูกลงไปนะครับ จากนั้นมาที่กดปุ่ม apply change ครับ สังเกตนะพอเราขยับเมาส์เราก็จะได้เหมือนตัวอย่างนี้ไซส์เท่ากันเลย สีแบบนี้เลยนะครับ ทีนี้ถ้าเราไม่อยากได้สีนี้นะครับ เราก็คลิกไปตรงสี color ตรงนี้นะครับ เช่นนะครับออยากได้สีอื่นนะครับ อาจจะเป็นสีเขียวนะครับ สีฟ้าอย่างนี้ก็แล้วแต่คลิกเข้าไป กดปุ่มโอเคนะครับ ทีนี้พอกดปุ่มโอเค มันก็จะยังไม่เปลี่ยนทันทีนะครับ จะต้องมา apply change ก่อนไหมครับ มันถึงจะเปลี่ยนตามนะครับ แล้วก็ถ้าต้องการนะครับให้มันใหญ่กว่านี้เราก็สไลด์ตัวนี้นะครับอ่าตัวนี้สไลด์สังเกตตัวอย่างนะครับจะใหญ่ขึ้นนะฮะพอเราเปลี่ยนค่าใดๆทุกครั้งนี่ให้มากดปุ่ม apply change ก่อนเสมอนะครับ คลิกนะโอเคนะเห็นไหมครับ ตอนนี้เราก็จะได้ไฮไลท์วงกลมติดไปนะครับที่ปลายเมาส์ของเรานะฮะทีนี้ถ้าเรานะครับอยากได้แบบสี่เหลี่ยมก็ได้นะครับ อันนี้เป็น circle ก็คือวงกลมนะฮะถ้าอยากได้แบบสี่เหลี่ยมก็ติ๊กไปที่ rectangle นะครับ แล้วก็คลิกไปที่ apply change เห็นไหมครับ เวลาเราขยับไปไหนมาไหนก็จะเป็นสี่เหลี่ยมอ่าอ่าส่วนใหญ่ผมก็จะชอบเป็น circle มากกว่านะครับ apply change นะครับเนี่ยลองเปลี่ยนสีดูนะครับอ่าสีเขียวกดโอเค apply change เห็นไหมครับ ก็จะได้สีนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเวลาที่เรานะครับอ่าทำสื่อการเรียนการสอนอัดคลิป หรือว่ากำลังบรรยายนะครับโปรเจคเตอร์อยู่อย่างเงี้ยนะครับให้คนนั่งหลังๆมองเห็นนะครับเวลาเราเอาเมาส์ไปชี้ตรงไหนไปคลิกตรงไหนเนี่ยนะครับเราก็ทำตัวนี้ใส่เข้าไปนะครับ มันก็จะทำให้งานของเรานั้นน่าสนใจแน่นอนนะครับ พอเราตั้งค่าเสร็จแล้วก็กด close นะครับ ตรงนี้มันจะมีการตั้งค่า hotkey นะครับ ตรงนี้นะฮะ Control Alternate เอฟ เก้า Control เอฟ เก้า พวกนี้นะครับ เวลาเราอยากปิดอยากเปิดนะฮะเราก็สามารถที่จะมาตั้งคีย์ลัดตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือเราจะใช้วิธีการ run auto นะครับ ก็คือเวลาอยากทำงานก็มาคลิกตรงนี้นะครับ เวลาอยากปิดอยากเปิดก็โค้ดออกก็ได้นะครับ โอเคนะครับ ไม่ยากนะครับ แล้วก็นะครับติดตั้งง่ายใช้งานง่ายนะครับ PenAttention สิบ นะครับ PenAttention สิบ for Windows นะฮะ ยังไงก็ไปหาโปรแกรมนี้มาติดตั้งกันนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ